ตุ๊กอกตุ๊กใจ๋
เฮ้ย ตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ ไผไหนจะฮู้ จะกิ๋นน้ำปู๋กูนั่นก็ยัด จะกิ๋นต๋ำซั่ว บ่คั่วบ่ผัด กิ๋นแล้วมันยัดกัดอกกัดต๊อง
สู้กูบ่ได้ไปกิ๋นตำบ่ต้อง กิ๋นแล้วรู้ต้องบ่ต้องส้มล่ำ กิ๋นเหล้ากิ๋นเบียร์อ่อนเพลียก็ขำ จะถอนสักกำแก้ขำสักหน่อย ถอนไปถอนมาจะตายอีน้อย ลวดปุกเหียจ้อยถอนน้อยบ่ปอ จะกิ๋นแกงผักบุ้งปรุงใส่ก้อมก่อแต่มันบ่ปอก้อมก่อหมดเสี้ยง
อู้ถึงความตุ๊กบรรยายบ่เสี้ยง ซอยผักบนเขียงเสียงมีดจับมือ ระวังแต๊ล้ำมันยังผีตือ มีดยังจับมือ อือหือเลือดไหล
กูซ้ำให้กะไปลกจะไขระวังเต้าใดจะไขยังบาดมือ ไข้กำขนังพอยังผีตือขนาดใส่ถุงมือยังบาดมือได้
ใจ๋ก็บ่ดี กี่นั่นลงไส้ ปวดหัวเป็นไข้ เจ็บไส้เจ็บตับ
ปวดน้อยปวดใหญ่ใจเต้นตุ๊บตับ ปวดแผวข้อพับปวดขมับปวดงีบ
ปวดแผวเสี้ยงจี้ ปวดกี่ซิบซิบ ปวดตรงขาหนีบแต่ล้ำ
ปวดตรงหัวใจใส่ในความจำใครบีบขาหลำกำฮือแน่นแน่น
เวลากิ๋นข้าวหลำมันก็จ่างแก้น มันก็ขี้แค้นแกนต้องแกนไส้
เวลาหิวหิวกินบ่นักเต้าใด เวลาแสบไส้กินเต้าใดหมดเสียง
เวลาใคอยากนี่บ่มีคนเลี้ยง บ่ใครอยากเปืองคนเลี้ยงมีไหน
เวลาหิวจิ้นกินนักเหงาใบจะไปตังใดคนเลี้ยงบ่ม
ฟี นตกสอยสอยหามอยหวั่นกี๋ ฝนตกซี่ซี่จิมี่สาบสาบ
สลีก็แจ้ขี้แห่ก็สาบเหงื่อย่อยจับหยาบสาบแต่สาบว่า
เวลาจะนอนกอดหมอนหลับต๋า สาบแต๊สาบว่าขี้ห่าบึ้งบึ้ง
ตุกใจตุกอกฝนตกสึงสึงสาบขี้หาบึ้งบึ้งสึงตึงแต่แต่
ตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ไผไหนบ่แน่ ใครปะคนแต้บ่แน่สักคน
ตุกหยังจัดดีกะลี่เป็นขนใครได้กิ๊กสักคนโลกขนกะลี่
บ่ได้ปะกั๋นเมินเพี๊ยกกันขนาด
เฮ้อ บ่าจื้น สวัสดี สบายดีก่อ
คิงนี่ก่อน้อขอตั๊กดีดีหน่อย
จะตั๊กจะใด ตั๊กใหญ่ตั๊กน้อย
ตั๊กแบบลอยลอยบ่น้อยบ่ใหญ่
สวัสดีบ่าจื้น บ่าจื้นขี้ปุ่มใหญ่ คิงเป็นจะใด ปุ่มใหญ่ดั้งหัก
ต้องตั๊กแบบนี้จะอี้ดีนัก ปุ่มใหญ่ดั้งหัก ตั๊กดีขนาด
หัวก็สีเขียว เขี้ยวยังระนาด กิ้วยังผักกาด อาจผาดดีแต้
แล้วคิงดีกา หล่อหนานักแก หน้ายังขี้แห้ยังแปะเป็นไข้
คิงหล่อนักกา แก่นต๋ายังไข่ ใบหูก็ใหญ่ ยังไข่ไดโนเสาร์
คิงหล่อนักอี้ บ่ดีแต๊เล่า หน้าคิงยังเข้า เข้าบ่ได้มา
คิงหล่อละหยัง หน้ายังซอกหมา แก้มยังบ่หินจา ขี้คาขี้ไข่
คิงหล่อนักกา ขี้ห่าเหม็นใบ้ หน้ายังหมาใน ตกขั้นไดสองซี่
คิงดีนักกา หน้ายังฮู้ขี้ ผิวยังสำลีเม็ดใน
คิงขาวนักอี้ อีฮวกบ้านใต้ หน้ายังลำไย ใส่สารบ่เสี้ยง
คิงงามนักกา หน้ายังขี้เมียง หน้ายังห้องเหมียง หน้ายังเขียงหง
คิงหล่อนักอี้ ฮู้ขี้แมวพง หน้ายังตางโก้ง โก้งปุ่งลงห้วย
บ่งามแต๊น้อ บ่หล่อบ่สวย หน้ายังน้ำบวย ยังก๋วยสลาก
หน้าคิงยังแป้ว หันแล้วใค่ฮาก หน้ายังโคกสาก ใค่ฮากเต็มที
หน้ายังผักปัง หน้ายังข้าวจี่ อันผ่อดีๆ ยังผีปาเหี่ยว
หน้าต๋าเขินเกิน ยังเปิ้นแก้เตียว หน้าต๋ายังเขียว ตี้เขาเกี่ยวหญ้า
คิงดีนักอี้ กะปิน้ำป๋า หน้ายังป๋าห้า หน้ายังน้ำข่าบูด
คิงหล่อนักแก หน้ายังแก๋งผักตุ๊ด หน้ายังผักขี้หูด บ่ขูดแก่นเน่า
หน้าคิงยังบ่ยม ยังจิ้นส้มเศร้า หน้ายังจิ้นเน่า หน้าเศร้าหน้าหมอง
เยียะยังคิงงาม หน้ายังลองกอง หน้ายังบ่ต้อง ยังกองกีดตัน
หน้าคิงเป๋นหลุมเป๋นบ่อ ผ่อยังพระจันทร์ ผ่อยังฮู้ขี้ตัน คันก้นคันขา
เยียะยังคิงหล่อ ผ่อยังผีบ้า ผ่อแข้งผ่อขา ยังไม้เสียบพริก บ่หล่อแต๊หนา ยังมาสลิด อันนั้นจิกปิก ผ่อยังพริกแด่
คิงหล่อนักอี้ ฮู้ขี้แต๊ๆ หน้ายังขี้แห่ บ่ได้ทาโรลออน
คิงซ้ำฮ้ายกะ หน้ายังแมงจอน หน้ายังตี้นอน ออกหาซ่องป้อง
คิงหล่อต๋ายละ หน้าต๋าก็บ้อง หน้าคิงยังข้อง ยังข้องใส่ป๋า
คิงซ้ำฮ้ายกะ ผ่อหน้ายังห่า หน้ายังมาม่าสาบแมง ผ่อหน้าผ่อต๋า ผ่อขาผ่อแข้ง ผ่อไปยังแมง แมงบ่ได้กิ๋น
เยียะยังคิงหล่อ ผ่อยังบ่าหิน ผ่อยังขี้ดิน บ่าหินดินทราย หน้ายังน้ำบ่อ ผ่อยังปิงควาย ฮู้ขี้หนังทราย ปิงควายหนังบ่อ
คิงงามนักอี้ หานี่บ่น้อ บ่เป๋นดีผ่อ หาน้อใจ๋บ่ดี ผ่อไปผ่อมา สายต๋าเสียที ผ่อหั้นผ่อนี่ เป๋นดีใค่ฮ้าย
ปอละ ปอละ ทักทายกั๋นหอมปากหอมคอปอเนาะ
โอเคเพื่อน แล้วปะกั๋นใหม่เน่อ สนับสนุนโดยดินสอเขียนคิ้วกาปิ๋วติดฝา เขียนไปเขียนมา เอ้ย ลบบ่ออก